โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันนะคะว่าเคราะห์ภัยจากต้นไม้หน้าบ้านนะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่อยู่ตรงประตูบ้านมันเป็นยังไงนะคะ เมื่อเราดูฮวงจุ้ยนะท่านผู้ชมลองดูนะ รูปแรกนะคะ รูปบ้านสีชมพูเนาะมีต้นไม้หรือเสาไฟอยู่ตรงประตูหน้าบ้านพอดี คือเปิดประตูหน้าบ้านปุ๊บเจอเสาไฟพอดีนะคะ กับอีกรูปหนึ่งนะคะก็คือมีต้นไม้อยู่ในรั้วบ้านแล้วก็เป็นต้นไม้ใหญ่นะคะ ใบไม้ปกคลุมหลังคาบ้านเห็นไหมคะอ่ะที่มีรั้วอยู่นะลักษณะแบบนี้นะ เราเรียกว่าลักษณะเคราะห์ภัยทางฮวงจุ้ยนะท่านผู้ชม ดังนั้นนะคะ บ้านหลายๆบ้านเลยนะคะ ที่มีต้นไม้อยู่ตรงประตูบ้านลักษณะแบบนี้เราเรียกว่าเสินเจินสู้นะคะเสินจนสู้ก็คือต้นไม้พิฆาตดวงตานะคะ แล้วก็ต้นไม้ที่เป็นเคราะห์ภัยนะคะ ส่วนต้นไม้ที่อยู่บริเวณตรงหน้าบ้านนะคะ หรือเป็นเสาก็ตามนะ สูงปกคลุมหลังคาบ้านลักษณะแบบนี้เป็นลักษณะที่ทำให้เสียในเรื่องของสุขภาพกับการเงินนะคะซินแสบอกเสมอว่าตรงบริเวณหน้าบ้านนะท่านผู้ชมบริเวณหน้าบ้านหรือตำแหน่งหมิงถางนะคะตามหลัก ชัยภูมิทางฮวงจุ้ยนะคะ หรือหลันโถนะคะตำแหน่งตรงหน้าบ้านเป็นตำแหน่งธาตุไฟดังนั้นนะคะ ถ้ามีต้นไม้อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะ เป็นตำแหน่งที่ไม่ดีเลย โดยเฉพาะตรงประตูหน้าบ้านและเหนือสูงคุมบ้านนะคะอ่ะเอามากรณีอันแรกก่อนนะคะ ต้นไม้ใหญ่ตรงประตูหน้าบ้านหรือเสาไฟหน้าบ้านนะคะ เรียกว่าเสินเจินสู้นะคะ ลักษณะแบบนี้บ่งบอกถึงอะไรบ่งบอกว่า1นะคะ สุขภาพของคนในบ้านอาจมีปัญหานะคะหนึ่งเลยนะคะ หน้าบ้านคือธาตุไฟมักจะมีปัญหาสายตาโรคหัวใจนะคะ และผู้หญิงในบ้านอาจเจ็บป่วยง่าย โดยเฉพาะคนที่อายุเกิน 40 ไปแล้ว หรือเป็นคุณพ่อคุณแม่ก็ได้นะคะ แต่ว่าจะเน้นไปทางผู้หญิงนะคะ ระบบหัวใจระบบไหลเวียนโลหิต และก็ระบบสายตาอาจจะมีปัญหานะคะ เพราะว่าดวงตาคือราชาแห่งธาตุไฟเนาะนะ และอันที่สองนะคะ ลักษณะที่เรียกว่าเทียนเหลาสู้นะคะ เทียนเหลาภาษาจีนแปลว่าคุกนะคะ ดังนั้นต้นไม้คือสู้นะคะ อักษรต้นไม้คือสู้ ดังนั้นเทียนเหลาสู้ก็คือต้นไม้ที่จองจำอยู่ในบ้านนะคะ และอยู่ตำแหน่งบริเวณหน้าบ้านเนี่ยบ่งบอกว่า ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้อยู่หน้าบ้านนะคะ ตรงประตูหรือต้นไม้ที่ถูกจองจำอยู่ในบ้านแล้วสูงกว่าบ้านมากๆ เน้นสูงกว่าบ้านมากๆนะคะ เป็นบ้านที่ถูกทำลายดวงโดยต้นไม้นะคะ ตามหลักหลอฐานเฟิงสุยหรือฮวงจุ้ยรูปลักษณ์นะ บ้านคือตำแหน่งธาตุดินนะคะ แล้วก็เป็น ศูนย์รวมพลังงานของดินหยางและดินหยินในวิชาฉีเหมินตุ้นเจียนะคะ ตำแหน่งของบ้านนะคะก็คือดินวู่ ดินวู่คืออะไร ดินวู่ก็คือทรัพย์สินหรือตัวบ้านนั่นเอง ธาตุดินคือบ้านเนาะ ดังนั้นต้นไม้นะคะที่สูงกว่าบ้านบริเวณหน้าบ้านนะคะ บวกกับนะต้นไม้ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านตรงขวางประตูหน้าบ้านพอดี เป็นต้นไม้ ที่บ่งบอกถึงนะโอกาสในทางธุรกิจของคุณถูกขัดขวางสุขภาพการงานไม่ดีนะคะอ้าวแล้วเราจะแก้ฮวงจุ้ยยังไงอะฮะเมื่อเจอซินแสแล้วซินแสบอกไว้เลยค่ะว่าเวลาจะแก้ฮวงจุ้ยนะหนึ่งเลยต้นไม้ที่อยู่บริเวณหน้าบ้านนะคะที่มันสูงกว่าบ้านเราและอยู่ในรั้วเราเราสามารถจัดการมาได้ก็คือตัดต้นไม้ให้มันเตี้ยลงนะคะให้มันเตี้ยลงเนี่ยอยู่ประมาณชายคาชั้นที่2ของบ้านหรือไม่สูงเกินหลังคาบ้านจะเป็นการแก้ฮวงจุ้ยที่ดีที่สุดนะคะอันที่2นะคะต้นไม้ที่อยู่หน้าบ้านแต่อยู่นอกรั้วบ้านเราอันนี้แก้ยากแล้วนะคะนอกจากคุณมีเงินหรือมีอะไรก็ตามนะคะหรือแบบว่าขอโครงการย้ายถ้าขอหน่วยงานย้ายได้คุณก็ย้ายถ้าขอหน่วยงานย้ายไม่ได้คุณก็ไม่ต้องตกใจนะคะการที่มีพลังงานหยินหรือพลังงานที่ไม่ดีอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านเรา นะคะจะต้องมีพลังงานมากกว่าการปรับแก้ฮวงจุ้ยนะท่านผู้ชมนะคะเพื่อกระตุ้นในเรื่องของการงานธุรกิจนะคะแล้วก็โอกาสดีในการทำงานและบางครั้งเนี่ยถ้ามีปัญหาสุขภาพคุณก็ลองแก้ดูนะคะมีพลังงานหยินอยู่หน้าบ้านต้องข่มพลังงานหยินเอาไว้นะคะดังนั้น ธาตุไม้นะคะจะสลายพลังงานเมื่อเป็นธาตุไฟเพราะไม้กำเนิดไฟนะคะธาตุแม่จะอ่อนโยนถ่ายเทพลังงานดีๆเหมือนธาตุลูกให้ธาตุลูกเนาะเหมือนเราเป็นแม่เนี่ยลูกมาขอเงินเราก็ต้องให้นะคะเพราะเลือดเนื้อเราก็ให้ลูกถูกต้องปะดังนั้นนะคะบ้านที่เราจะแก้ฮวงจุ้ยนะซินแสแนะนำเลยติดไฟหน้าบ้านให้สว่างนะเวลาติดก็ติด2ดวงด้วยกันนะคะ ให้สว่างเอาไว้นะคะตำแหน่งหมิงทางหรือตำแหน่งจูเช่หงแดงตรงบริเวณหน้าบ้านสว่างแล้วสาดไปยังต้นไม้ต้นนั้นนะคะก็จะมีแนวโน้มทำให้บ้านเรามีพลังงานมากขึ้นเป็นการกระตุ้นทำให้ตรงบริเวณหมิงถางหรือตำแหน่งหงแดงหรือหงนภาไฟของเราดีมากขึ้นตำแหน่งหงแดงของหน้าบ้านซินแซบอกไว้เสมอว่าคืออนาคตที่ ตำแหน่งหน้าบ้านนะคะคืออนาคตของบ้านหรือตำแหน่งความเป็นไปในอนาคตของบ้านหน้าบ้านที่สะอาดหมิงถางที่สวยนะคะมีไฟสาดส่องที่พอเหมาะแล้วก็มีลมอ่อนๆดุจใบไม้ไหวบ้านใครเป็นแบบนี้มีโอกาสเฮงปังดังนั้นการแก้ฮวงจุ้ยนะคะที่คนส่วนใหญ่เป็นกันเยอะไม่ว่าจะเป็นเสาไฟหน้าบ้านต้นไม้หน้าบ้านต้นไม้ในบ้านข่มบ้านต้นไม้ในบ้านข่มบ้านก็ตัดต้นไม้ออกไม่ให้มันสูงเกินไปถ้าเสาไฟอยู่หน้าบ้านกับนะคะกับอะไรนะเสาไฟหรือต้นไม้อยู่ตรงประตูหน้าบ้านแล้วก็นะคะบ้านเราจะต้องจำเป็นต้องสว่างกว่าเพราะต้องมีพลังงานอย่างที่มากกว่าดังนั้นนะคะถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ฝากเม้นใครมีคำถามเรื่องฮวงจุ้ยโงเห้งปาจื่ออี้จิงหรือศาสตร์จีนต่างๆช่วยเม้นเข้ามานะคะเราพร้อมที่จะให้ความรู้ และฝากติดตามช่องของตงฟางซินแซนางพญาโหงวเฮ้งราชินีโหราศาสตร์จีนนะคะ ที่ช่องเฮงสวยรวยปังในทุกช่องทางทุกแพลตฟอร์มนะคะ ฝากติดตามใครมีข้อสงสัยอะไรนะคะ ช่วยเม้นต์กันเข้ามา แล้วฝากซื้อหนังสือนี้ด้วยนะคะ คือเลิศมากนะคะ หนังสือเล่มนี้เลยนะคะเฮงสวยรวยปังด้วยพลังโหงวเฮ้งชื่อเหมือนกับแฟนเพจซื้อได้ทั้งออนไลน์นะคะ C1 9 in คิโนนะคะศูนย์หนังสือจุฬาสามารถซื้อได้ในทุกช่องทางนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะฝากติดตามด้วยนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรเม้นเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะตอบกับทุกคนไปแก้ซะแล้วตำแหน่งวาสนาของคุณวาสนาของบ้านจะดีขึ้นอย่าลืมนะคะ เทียนเหลินจีเหออีฟ้าคนดีรวมกันเป็นหนึ่งนะคะ บ้านดีคนดีดวงชะตาดีบวกคนดี คุณก็จะมั่งมีสีสุขสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ